เรื่องเล่าตำนานอาถรรพ์สุสานจีน เรื่องจริงที่ไม่มีใครกล้าไปพิสูจน์อีกเลยจนวันนี้ เรื่องราวที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ผมแต่งขึ้นเอง มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมและเพื่อนอีกสองคนเมื่อหลายปีก่อน เหตุการณ์ครั้งนั้นยังคงตามหลอกหลอนพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้ และทำให้ผมเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า บางสิ่งบางอย่างบนโลกนี้ไม่ได้มีคำอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ได้เสมอไป มันเริ่มต้นขึ้นในฤดูฝนช่วงปลายปี อากาศเริ่มเย็นลง และมีหมอกปกคลุมยามเช้าตรู่ วันนั้น ผมเพื่อนคนหนึ่งชื่อน้อย และอีกคนชื่อพงษ์กำลังเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเดินทาง เป้าหมายของเราคือสุสานจีนเก่าแก่แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากความเจริญ สุสานแห่งนี้มีชื่อเสียงในหมู่ชาวบ้านใกล้เคียงว่าเป็นสุสานอาถรรพ์ มีเรื่องเล่าขานถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางก็ว่ามีวิญญาณเร่ร่อน บางก็ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณที่หวงแหนพื้นที่ ผมเองในวัยหนุ่มที่เปี่ยมด้วยความสงสัยใคร่รู้ และมีใจเอ็นเอียงไปทางวิทยาศาสตร์ มักจะมองว่าเรื่องเล่าเหล่านี้เป็นเพียงนิทานปรัมปราที่ถูกแต่งขึ้นเพื่อสร้างความน่ากลัว ผมอยากพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่า ความจริงแล้วมันไม่มีอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า และจินตนาการของคนเรา น้อย เพื่อนของผมเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษบางอย่าง เขามักจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างได้ง่ายกว่าคนทั่วไป ส่วนพงษ์เป็นเพื่อนที่มีเหตุผล ชอบคิดวิเคราะห์ และมักจะหาคำตอบจากหลักการทางวิทยาศาสตร์เสมอ การรวมตัวของพวกเรา3คนจึงเป็นส่วนผสมที่ลงตัวสำหรับการสำรวจสิ่งลี้ลับ เราเตรียมกล้องอินฟราเรด เครื่องบันทึกเสียง เครื่องวัดอุณหภูมิ และอุปกรณ์ตั้งแคมป์พร้อมสำหรับค้างคืนในสุสาน เพราะเราเชื่อว่าการจะสัมผัสถึงปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติได้ ต้องใช้เวลาอยู่กับมันอย่างน้อยหนึ่งคืน ในวันออกเดินทาง ลุงช่าง เจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ ที่พวกเราแวะพักก่อนจะมุ่งหน้าสู่สุสาน มองมาที่เราด้วยแววตาเป็นห่วง ลุงช่างบอกว่า ไอ้หนุ่ม อย่าไปเลย ที่นั่นมันไม่ดี สุสานจีนนั่นมีประวัติยาวนาน มีเรื่องเล่าถึงวิญญาณที่ไม่ไปไหน ยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น ลูกหลานเขาทำพิธีฝังศพแบบโบราณ บางทีพวกเขาก็ยังคงผูกพันกับที่ดินนั้น ไม่ชอบให้ใครไปรบกวนหรอก เสียงของลุงช่างฟังดูจริงจังและเปี่ยมไปด้วยความหวังดี แต่พวกเราไม่ได้สนใจคำเตือนนั้นมากนัก ผมคิดว่ามันเป็นเพียงความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่รู้จักโลกภายนอก ผมขอบคุณลุงช่างและบอกว่าเราแค่อยากไปถ่ายภาพเก่าๆมาทำสารคดี ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ ลุงช่างถอนหายใจและไม่ได้พูดอะไรอีกหลังจากนั้น เส้นทางสู่สุสานเป็นไปอย่างยากลำบาก ต้องขับรถผ่านถนนลูกรังที่ขรุขระและเข้าสู่ป่าทึบที่ไร้ซึ่งผู้คน สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาจนแสงอาทิตย์แทบส่องลงมาไม่ถึง ยิ่งเข้าใกล้สุสานเท่าไหร่ อากาศก็ยิ่งเย็นเยอะๆขึ้นอย่างผิดสังเกต เสียงนกร้องหรือสัตว์ป่าก็เงียบหายไป ราวกับว่าบริเวณนี้ถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง มีเพียงเสียงรถที่เคลื่อนที่อย่างช้าๆ และเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ดังเป็นเสียงกระซิบเบาๆ เมื่อมาถึงทางเข้าสุสาน เราจอดรถไว้ริมทางแล้วเดินเท้าเข้าไป ข้างหน้าคือป้ายหินขนาดใหญ่ที่มีอักษรจีนโบราณสลักไว้ผุกร่อนตามกาลเวลา มองเห็นไม่ชัดเจนว่าเขียนอะไรไว้บ้าง มีรั้วเหล็กเก่าๆที่ขึ้นสนิมกัดกินจนผุพังเป็นบางส่วน และทางเดินที่เต็มไปด้วยวัชพืชรกเรื้อ เมื่อก้าวผ่านรั้วเหล็กเข้าไป บรรยากาศภายในสุสานก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมสุสานดูราวกับกำลังโอบอุ้มความลับดำมืดเอาไว้ แสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านกิ่งก้านมาได้เพียงริบหรี่ทำให้พื้นที่ดูมืดสลัวตลอดเวลา มีป้ายหลุมศพหินอ่อนขนาดใหญ่เล็กคละกันไป ตั้งเรียงรายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด บางป้ายมีรูปปั้นมังกรหรือสิงโตหินแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง แต่ก็ผุพังไปตามกาลเวลา และมีมอสเกาะเขียวครึ้ม สุสานแห่งนี้แผ่รัศมีแห่งความเก่าแก่และน่าเกรงขามออกมาอย่างชัดเจน น้อยเริ่มมีสีหน้าไม่ค่อยดี เขาบอกว่ารู้สึกหนักๆ เหมือนมีอะไรกดทับอยู่ตลอดเวลา ส่วนพงษ์ยังคงพยายามเก็บภาพและตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆ อย่างใจเย็น เราเลือกจุดตั้งแคมป์ใกล้กับศาลาพักศพเก่าๆที่มีสภาพทรุดโทรม ประตูไม้ผุพัง และหลังคาก็มีรอยรั่วหลายแห่ง ขณะกำลังกางเต็นท์อยู่ ทันใดนั้นเอง ลมกระโชกแรงพัดมาวูบหนึ่ง แม้ว่าต้นไม้ใหญ่รอบทางจะนิ่งสงบ ไม่มีแม้แต่ใบไม้ไหว แต่ลมกลับพัดผ่านพวกเราไปอย่างรุนแรงราวกับมีใครวิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผมกับพงษ์หันมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ แต่น้อยกลับตัวแข็งทื่อและมองไปที่พุ่มไม้ข้างๆศาลา เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อมองตามไปก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดทึบ ยิ่งเข้าลงบรรยากาศก็ยิ่งน่าขนลุก เสียงจักจั่นหรือแมลงกลางคืนที่ควรจะได้ยินในป่ายามค่ำคืนกลับเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมที่พัดเบาๆ
แทรกเข้ามาเป็นบางครั้งคราว ทำให้เสียงใบไม้เสียดสีกัน ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบจากที่ไหนสักแห่ง เราเปิดไฟฉายส่องไปรอบๆ แสงไฟวูบวาบบนแผ่นป้ายหลุมศพที่ตั้งเรียงราย ดูราวกับเป็นเงาตะคุ่มของใครบางคน พงษ์เริ่มเปิดเครื่องบันทึกเสียงและกล้องอินฟราเรดเพื่อจับภาพความร้อน เขายังคงพูดคุยกับพวกเราเพื่อลดความตึงเครียด ผมสังเกตเห็นว่าแบตเตอรี่ของกล้องถ่ายรูปที่ผมเตรียมมาอย่างเต็มที่กลับลดลงอย่างรวดเร็ว ทั้งที่เพิ่งใช้ไปได้ไม่นาน ผมลองเปลี่ยนแบตเตอรี่สำรองหลายก้อน แต่ก็เกิดอาการเดียวกัน พลังงานทั้งหมดดูเหมือนจะถูกดูดซับไปอย่างลึกลับ น้อยบอกว่ารู้สึกหนาวเย็นอย่างผิดปกติ ทั้งที่อากาศไม่ได้ลดต่ำลงถึงขนาดนั้น เขามีอาการตัวสั่นเทาและสีหน้าซีดเผือด เราพยายามปลอบเขาและบอกว่าอาจจะเหนื่อยล้าจากการเดินทาง แต่ในใจลึกๆ ผมก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างที่ไม่อาจหาคำอธิบายได้ ราว3 ทุ่มกว่าๆหลังจากที่พวกเรากินอาหารค่ำง่ายๆกันเสร็จแล้วกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ภายในเต็นท์ เสียงแปลกๆก็เริ่มดังขึ้น มันเป็นเสียงเหมือนมีใครเดินย่ำใบไม้แห้งอยู่รอบๆเต็นท์ เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราวกับกำลังวนเวียนอยู่รอบๆเรา ผมส่องไฟฉายออกไปนอกเต็นท์แต่ก็ไม่พบสิ่งใด มีเพียงความมืดและต้นไม้ที่นิ่งสงบ พงบอกว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่า แต่เสียงนั้นฟังดูหนักและเป็นจังหวะเกินกว่าจะเป็นสัตว์เล็กๆ และไม่มีเสียงการเคลื่อนไหวของกิ่งไม้หรือพุ่มไม้ที่ถูกรบกวน น้อยเริ่มร้องไห้ออกมา เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองจากด้านนอก และพยายามจะเข้ามาในเต็นท์ ผมเองก็รู้สึกหนาวเย็นเยือกจับขั้วหัวใจ แม้จะยังคงพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย แต่ความกลัวก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจอย่างไม่อาจต้านทานได้ พวกเราตัดสินใจไม่นอนและเฝ้าระวังกันตลอดทั้งคืน เสียงเดินนั้นยังคงวนเวียนอยู่เป็นระยะระยะ สลับกับเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากทิศทางที่แตกต่างกันไป บางครั้งมันก็ดังอยู่ข้างๆเต็นท์บางครั้งก็ดังไกลออกไปเหมือนกำลังเล่นซ่อนหา ในช่วงเวลาหนึ่ง ไฟฉายของพวกเราทั้ง3คนก็ดับลงพร้อมกันอย่างไม่ทราบสาเหตุ ท่ามกลางความมืดมิดสนิทที่ห้อมล้อม ความเงียบงันที่กดดัน และเสียงกระซิบที่ดังชัดเจนขึ้นในความมืดทำให้พวกเราตัวแข็งทื่ออยู่ในเต็นท์ไม่กล้าขยับเขยื้อนไปไหน ผมพยายามเปิดไฟฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไม่มีอะไรขึ้น แสงสว่างเดียวที่เหลืออยู่คือแสงจันทร์ที่ส่องลอดหงอต้นไม้เข้ามาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ช่วงเวลาที่ปราศจากแสงนั้น ราวกับยาวนานเป็นชั่วนิรันดร์ มันเป็นความรู้สึกที่ไร้ทางสู่และหวาดกลัวอย่างที่สุด เมื่อแบตเตอรี่ในไฟฉายของผมกลับมาใช้งานได้อีกครั้งอย่างปาฏิหาริย์ ผมรีบส่องไปรอบๆ และพบว่าภายในเต็นท์เต็มไปด้วยละอองฝุ่นสีขาวลอยฟุ้งไปทั่ว ราวกับมีใครโปรยแป้งไว้เต็มไปหมด น้อยร้องไห้หนักขึ้น และพูดเพียงคำว่า พวกเขามาแล้ว ด้วยเสียงอันสั่นเครือ ผมกับพงษ์มองหน้ากันด้วยความสับสนและหวาดกลัว ไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดี รุ่งเช้ามาถึงอย่างเชื่องช้า แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในสุสาน แม้จะดูสดใสขึ้น แต่บรรยากาศก็ยังคงอึมครึมและกดดัน พวกเราเก็บข้าวของด้วยความรีบร้อนและเหน็ดเหนื่อยจากการไม่ได้นอนทั้งคืน ขณะกำลังจะออกจากสุสาน น้อยสะดุดล้มลุกกับพื้น และเมื่อเขาลุกขึ้น ผมเห็นรอยขีดข่วนเป็นทางยาว3เส้นปรากฏขึ้นบนแขนของเขา ราวกับถูกครุ่งเล็บแหลมคมของอะไรบางอย่างข่วน ผมกับพงตกใจมาก รีบพยุงน้อยขึ้นมาและมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง น้อยชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล เขามองไปที่มันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และพูดว่า ตรงนั้นมีคนใส่ชุดขาวกำลังมองมา ผมกับพงมองตามไป แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นอยู่อย่างเงียบงัน ผมรู้สึกถึงความผิดปกติที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เหตุการณ์นี้เกินกว่าที่ผมจะหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายได้อีกต่อไปแล้ว พวกเราเร่งฝีเท้าออกจากสุสานทันที หัวใจของพวกเราเต้นรัวด้วยความหวาดกลัวและอาการเหนื่อยล้าสะสม เมื่อมาถึงรถ เราทุกคนก็ทรุดตัวลงด้วยความโล่งใจ แต่ความรู้สึกหวาดกลัวยังคงเกาะกุมจิตใจอยู่ไม่จางหาย การเดินทางกลับเป็นไปอย่างเงียบงัน ไม่มีใครพูดอะไร ทุกคนจมอยู่กับความคิดและความรู้สึกที่ได้รับจากการเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับนั้น หลังจากเหตุการณ์ในสุสาน น้อยมีอาการป่วยเป็นไข้อยู่หลายวัน และมีอาการฝันร้ายซ้ำๆ เขามักจะเล่าว่าฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดจีนโบราณ ยืนอยู่ข้างเตียง และจ้องมองเขาด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก พงเองก็เริ่มเปลี่ยนไป เขาที่เคยเป็นคนมีเหตุผล และไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ กลับกลายเป็นคนเงียบขรึมและหวาดระแวง ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องสุสานอีกเลย ส่วนตัวผมเอง แม้จะพยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างเป็นเพียงภาพหลอนที่เกิดจากความเหนื่อยล้าและความกลัว แต่ภาพของเงาตะคุ่มที่เคลื่อนไหวในความมืดมิด
เสียงกระซิบที่ดังอยู่ข้างหู และความรู้สึกหนาวเย็นยะเยือกที่แทรกซึมเข้ามาในกระดูก ก็ยังคงติดตรึงอยู่ในความทรงจำไม่มีวันลืมเลือน ผมไม่เคยคิดที่จะกลับไปที่สุสานแห่งนั้นอีกเลย เช่นเดียวกับน้อยและพงษ์พวกเราทุกคนเรียนรู้บทเรียนอันมีค่าและน่าหวาดกลัวในค่ำคืนนั้น บางทีอาจจะมีโลกอีกใบซ้อนทับอยู่กับโลกที่เราอาศัยอยู่ และบางทีสิ่งมีชีวิตที่เรามองไม่เห็น ก็อาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิด ตำนานอาถรรพ์สุสานจีนไม่ใช่แค่นิทานที่เล่าขานกันต่อไป แต่มันคือเรื่องจริงที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของพวกเรา และเป็นเครื่องย้ำเตือนว่า บางสถานที่ไม่ได้มีไว้ให้มนุษย์เข้าไปรบกวน บางความเชื่อไม่ใช่แค่ความงมงาย และบางสิ่งบางอย่างมันมีอยู่จริง ความลับดำมืดของสุสานจีนแห่งนั้นยังคงดำรงอยู่ต่อไป พร้อมกับคำเตือนที่ไม่มีใครกล้าไปพิสูจน์อีกเลย จนถึงวันนี้